สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะสถานการณ์นะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเราก็จะมองเห็นนะครับว่าข่าวในขณะนี้นะครับเรื่องของการแบ่งข้างแบ่งขั้วนะระหว่างตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะเกิดขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ก็มีชาติหนึ่งนะครับที่วางตัวสมดุลนะครับระหว่าง2ขั้วนี้นั่นคืออินเดียนะครับ วันนี้มีข่าวเรื่องของ G20 นะครับมาเล่ากันเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ ผู้ช่วยปูตินนะครับสรรเสริญอินเดียนะผู้นำประกาศกลุ่ม G20 ต่อยูเครนนะครับโดยรัสเซียกล่าวว่าแถลงการณ์ของเดลีสมดุลนะครับ ข่าวแปลนะครับจากต่างประเทศว่ารัสเซียนะครับของปูตินเนี่ยยกย่องสรรเสริญการประกาศเดลีนะครับของ G20 สมดุลรัสเซียต่อถ้อยแถลง G20 นะครับต่อยูเครน ชมเชยสรรเสริญสำหรับการประกาศเดลีนะครับจากบรรดาพันธมิตรตะวันตกของยูเครนนะครับ รัสเซียนะครับได้ชมเชยยกย่องการประกาศนะการประชุมกลุ่ม G20 ว่าไม่มีการประณามมอสโกเหนือยูเครน การประกาศนั้นนะครับได้ดำเนินการเมื่อวานนี้นะครับนะด้วยความเป็นเอกฉันท์ 100% ในนิวเดลี โดยปราศจากการวิพากษ์วิจารณ์รัสเซียการประกาศเดลีนี้ได้เรียกร้องสันติภาพในยูเครน การประกาศนั้นนะครับยังได้เรียกร้องบรรดารัฐประเทศทั้งหลายนะครับไม่ให้ใช้กำลังเพื่อที่จะจับฉวยนะครับอาณาเขตดินแดน รัฐบาลรัสเซียนะครับได้ยกย่องชมเชยถึงแถลงการร่วมที่มี ความสมดุลนะครับของกลุ่มนะของทั้ง 20 นั้น พวกเชอร์ปารัสเซีย G20 นะครับชื่อว่าสเวตลาน่านะครับลูคาสนะได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้ถูกสะท้อนในรูปแบบนะครับของความสมดุล นักเจรจาต่อรองของรัฐบาลรัสเซียนะครับกล่าวว่าบรรดาสมาชิกทั้งมวลของกลุ่ม G20 ได้เห็นร่วมกันนะครับที่จะปฏิบัติเป็นหนึ่งในผลประโยชน์ของสันติภาพความมั่นคงและทางออกของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งรอบโลก สหรัฐอังกฤษและเยอรมันนะครับยังได้ยกย่องชมเชยนะทางออกของการแก้ไขปัญหานั้น นะครับแต่ยูเครนนะกลับรู้สึกผิดหวังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับจีนรัสเซียอยู่ในความไม่เห็นด้วยร่วมกันกับพวกตะวันตกต่อสงครามยูเครน มันเป็นงานที่ยากลำบากหนึ่งนะครับสำหรับประธาน G20 อินเดียที่จะสร้างความเป็นเอกฉันท์ต่อคำประกาศเดลีแต่อย่างไรก็ตามนะครับอินเดียก็ประสบความสำเร็จนะครับในการสร้างความปรองดองในมุมมองต่างๆของทุกฝ่ายในคำประกาศเดลีนั้น คำกล่าวนะครับว่ายุคสมัยของวันนี้ไม่ใช่ยุคสมัยของสงครามของนายกรัฐมนตรีโมดีนะครับยังได้ถูกพบนะครับว่าเป็นการกล่าวหนึ่งในคำประกาศเดลีนั้น จำไว้ว่านะครับอินเดียเนี่ยไม่ได้มีการประณามนะคู่หุ้นส่วนกลาโหมรัสเซียสำหรับการบุกรุกรานยูเครนของพวกเขานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนิวเดลีนะครับก็ได้เรียกร้องสำหรับการพูดคุยสนทนาและวิถีทางการทูตนะครับที่จะยุติความขัดแย้งในยูเครนนะครับมันข่าวชิ้นนี้นะครับก็พูดง่ายๆนะ นิวเดลีนะเมืองหลวงของอินเดียก็มีโอกาสนะครับรับแขกนะการประชุมกลุ่ม G20 นะจากทั่วโลก ก็มีทั้งรัสเซียนะจีนเข้าร่วมประชุมด้วยแต่ว่า2ประธานาธิบดีของจีนรัสเซียไม่ได้เข้าร่วมนะครับเพราะว่ามีความเห็นที่แตกต่างจากทางตะวันตก ตอนแรกก็มีข้อไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำแถลงการร่วมได้หรือไม่นะครับเพราะทางตะวันตกเนี่ยต้องการประณามรัสเซียในการบุกรุกรานยูเครนนะครับแต่ทางรัสเซีย นะครับก็ส่งผู้แทนไปคือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย นะก็ไปตกลงกับอินเดียนะครับว่า จะไม่มีการประณามรัสเซียนะครับแล้วสุดท้ายถ้อยแถลงออกมาก็เป็นเอกฉันท์ก็ไม่มีการประณามรัสเซีย นะโดยที่ อินเดียพยายามรักษาสมดุลของทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งทางตะวันตกนะครับแล้วก็ทางรัสเซียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผลออกมาเลยทำให้รัสเซียพึงพอใจนะครับก็ไม่มีการ เขาเรียกว่าประณามรัสเซียแล้วก็พยายามใช้วิธีทางการทูตนั่นเองนะในการพูดคุย นะในการเจรจาเสียมากกว่านะที่จะใช้สงครามในการยุตินะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าอินเดียจะมีบทบาทอย่างไรเป็นตัวกลางในเจรจายุติสงครามนะระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ถูกหนุนโดยตะวันตกหรือไม่นะครับอย่างไรนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ